Cause I'm in stars tonight. So watch me bring the fire, set the night alight. Shining through the city with a little fucking
สวัสดีครับ ผมนายอุดมศักดิ์ธรรมรัตน์เลขที่หนึ่งห้องม หกทับสามวันนี้จะมาสอนทำหมูมะระยัดไส้ไปดูกันได้เลยครับ ส่วนผสมนะครับก็จะมีหมูสับห้าร้อยกรัม แล้วก็มีมะระต้นหอมผักชี กระเทียมสี่หัวพริกไทยดำแล้วก็สูตรนี้จะใส่คนอร์ก็ได้หรือว่าไม่ต้องใส่คนอร์ก็ได้แต่สูตรนี้จะไม่ใส่คนอร์นะครับนี่เราก็จะตำกระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกไทยใส่ลงไปเลย ตำสามเกลือละเอียดประมาณนี้นะครับแล้วก็ใส่หมูลงไปตำได้เลย อันนี้เราก็ได้ตัดวุ้นเส้นไปแล้วนะครับแล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปขั้นตอนต่อไปก็คือใส่น้ำมันหอย แล้วก็ใส่ซอสปรุงรส ขั้นตอนต่อไปเราก็จะขยำนะครับมือล้างแล้ว ทำกิน เมื่อขยำเข้ากันแล้วนะครับเราก็จะเอามะระเข้ามายัดไส้กันเลยครับ นี่เราได้เสร็จแล้วนะครับ สวยมาก อันนี้นะครับเราได้ทำการยัดหมูลงไปในมะระเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปนำมะระลงไปต้มได้เลยครับไปดูกันเลยอันนี้นะครับเราก็ได้ต้มน้ำไปแล้วเราก็จะใส่รากผักชีแล้วก็หัวกระเทียมลงไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะทำการใส่หมูที่ยัดใส่ไปลงในมะระแล้วนะครับใส่ลงไป ก็ใส่น้ำตาลไปเลยนะครับ ใส่เกลือลงไปครับ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป แล้วก็ใส่ ใส่ใส่ก็เปิดแก๊สแล้วก็ต้มประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะเปิดได้เลยแก๊สแล้ว แล้วก็ปิดฝาหม้อเลยนะครับ หนึ่งชั่วโมง รอไปเลยไม่ต้องเปิด อันนี้เราก็ต้มเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็โรยผักชีลงไปเลย โรยหน้า อืม แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราก็ตักลง ตัก หมูมะระยัดไส้ใส่ลงถ้วยเลยครับ แล้วนะคะ น่ากินมาก
뭐해라는 두 글자에 네가 보고 싶어 날 속맘에.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญนะครับ นี่ก็คือใคร
สวัสดีค่ะนางสาวสัญญาสนาวงศ์ค่ะ อยู่ห้องมหกทับห้าค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้เขามาชิมกันเลยนะครับ ว่ารสชาติหมูยัดไส้มะระของเราจะรสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวตักก่อนเลยนะครับ ตักเองเลย
นี่ค่ะ
อืม กินให้ดูเลยว่ารสชาติเป็นยังไง
ค่ะนี้นะคะมีทั้งมะระแล้วก็หมูนะคะ อืมรสชาติดีมากเลยค่ะ ไม่มีรสชาติขมของมะระค่ะ หมูก็หมักก็อร่อยมากเลยค่ะ
ว้าว ขอบคุณมากเลยนะครับ
อืม
ก็ วันนี้นะครับ ก็มีเพื่อนมาร่วมคลิปของเรากันแล้วนะครับ เราก็ขอลาไปก่อนนะครับ
밤 샘 작업으로 업데이트. 흥미로운 이 작품의 지응이 That's me, oh.